นิตยสาร SME สร้างอาชีพ เว็บไซต์ SME Report ขอนำเสนอ
สวัสดีครับ ผมนฤทัศน์ ธนาศักดิ์สุวรรณ กรรมการผู้จัดการบริษัทเมกะไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทเมกะไลฟ์ของเราทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและความงาม เรามีทีม R&D ในการวิจัยผลิตภัณฑ์ และมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานสากล นอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว ผมยังได้เล็งเห็นเรื่องของการทำการตลาดในรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า Social Media Marketing วันนี้ Social Media Marketing มีอิทธิพลกับคนในกลุ่มปัจจุบันเป็นอย่างมาก สังเกตได้ว่าวันนี้ทุกท่านดูข้อมูลข่าวสารจากสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆ นานามากกว่าท่านดูทีวีซะอีก ฉะนั้นแล้ววันนี้การใช้ Social Media Marketing จะสามารถเข้าถึงผู้คนได้เร็ว มันทำให้ผมเกิดไอเดียขึ้นมาว่าผมอยากสร้างหนึ่งแคมเปญขึ้นมา ซึ่งแคมเปญนี้มีชื่อว่า Osacha Soap 1000 ร้าน 1000 ไลค์ ซึ่งแคมเปญนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นแฟรนไชส์ร้านค้า เพื่อที่สนับสนุนให้กับสมาชิกได้มียอดขายมากขึ้น และสามารถให้แฟรนไชส์ที่ขยายมีกำไรได้ 100% ทันที แคมเปญนี้เราจะมีพระเอกที่ชื่อว่า Osacha Soap เป็นสบู่ที่มีโอเมก้า 369 หนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่ได้มาจากพืชตระกูลเปรูเวียน จากประเทศเปรู ได้ผสมผสานกับนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่น เป็นนวัตกรรมในการทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก ซึ่งสามารถช่วยทำความสะอาดผิวหน้า และนอกเหนือจากการทำความสะอาดผิวหน้านั้นแล้ว เรายังช่วยเรื่องของการไหลเวียนของเส้นเลือดใต้ผิวหนังด้วย รูปแบบโครงการนะครับ ง่ายๆครับผมซื้อผลิตภัณฑ์ Osacha Soap 12 แถม 12 เพียงแค่วันนี้ท่านมีหน้าร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวย ร้านขายยา หรือร้านกาแฟ หรือแม้กระทั่งซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ดาวน์โหลดไปสมัครได้ที่ www.megalifeinter.com ครับผม นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมที่สนับสนุนแคมเปญ Osacha Soap 1000 ล้าน 1000 ไลค์ด้วยกิจกรรมที่มีชื่อว่า ผิวขาวใส by Osacha Soap ครับผม ร่วมกิจกรรมง่ายๆเพียง ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ Osacha Soap ถ่ายภาพคู่ผลิตภัณฑ์ของเราเป็น before after คือก่อนใช้และหลังใช้ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ ความยาว 3-5 นาที และส่งมาที่ www.facebook.com/megalifeinter ท่านก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่ามากกว่า 20,000 บาทครับ ท่านสามารถเข้าร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2557 แล้วเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นหนุ่มสาวผิวขาวใส by Osacha Soap ได้ที่งาน Congratulation Osacha Soap 1000 ล้าน 1000 ไลค์ในวันที่ 27 เมษายน 2557 ที่จะจัดขึ้นณโรงแรมทาวน์อินทาวน์แล้วพบกันนะครับ